ตัวนี้ค่ะพี่จะเป็นชุดเดรสผ้าไหมอิตาลีค่ะพี่ ลายเป็นแบบนี้นะคะพี่คอนะเป็นคอวีนะคะ แล้วก็แขนใหญ่ใส่สบายค่ะพี่แขนเป็นสปอร์ตนะ แล้วก็ชายนะคะพี่จะผ่าข้างเล็กๆอย่างนี้ค่ะ งานนะพี่มีกระเป๋าทั้งสองข้างนะคะ พี่ใช้งานได้จริงนะคะ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะพี่ผ้าไหมอิตาลีนะคะ เนื้อผ้าเย็นๆลื่นๆใส่สบายนะคะ รุ่นนี้ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วค่ะพี่ความยาว สี่สิบ นิ้วนะคะ งานตัวนี้นะ แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปนะพี่ถึงใส่สวยค่ะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วค่ะพี่ความยาว สี่สิบ นิ้วนะ เอาไปแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทพอสำหรับเดรสตัวนี้นะคะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีแดงนะ มันจะเป็นแดงเลือดหมูนะคะพี่เป็นสีแดงเลือดหมูนะ และสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีดำนะคะ อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วความยาว สี่สิบ นิ้วค่ะ ให้ไปแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายนะคะ